ในปี สองพันยี่สิบหก วงการมอเตอร์ไซค์ของโลกต้องจับตามองชื่อหนึ่งที่คุ้นเคยและทรงพลังกลับมาอีกครั้ง นั่นคือ Koji Sekine นักออกแบบและวิศวกรระดับตำนานจากญี่ปุ่น ผู้เคยมีบทบาทสำคัญในการผลักดันแบรนด์จักรยานยนต์ญี่ปุ่นสู่เวทีโลก และในปีนี้เขาได้เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ที่เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง Koji Sekine คือใคร Koji Sekine ไม่ได้เป็นแค่ชื่อของบุคคลแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความแม่นยำและความพิถีพิถันในการออกแบบรถจักรยานยนต์ เขาเริ่มต้นเส้นทางในวงการตั้งแต่ยุค เก้าสิบ และเคยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังรถซูเปอร์ไบค์ชื่อดังของค่ายญี่ปุ่นหลายรุ่น การกลับมาของเขาในปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่ข่าวดีของวงการแต่คือการจุดประกายความตื่นเต้นของเหล่าไบเกอร์ทั่วโลก การเปิดตัวโปรเจกต์ลับ Sekine เปิดเผยโปรเจกต์ใหม่ของเขาภายใต้ชื่อ โปรเจกต์เคียวเม ซึ่งแปลว่า ความสั่นสะเทือนร่วม ในภาษาญี่ปุ่นแนวคิดของเขาคือการสร้างรถที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่คือสื่อกลางของความรู้สึกระหว่างคนกับเครื่องยนต์ รถต้นแบบในโปรเจกต์นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดขั้นสูง น้ำหนักเบาและโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อการควบคุมที่เป็นธรรมชาติ ดีไซน์และวิศวกรรมแห่งอนาคต Koji Sekine เลือกใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเกรดอากาศยานในการสร้างเฟรมของรถ พร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับตัวตามสภาพพื้นผิวถนนแบบเรียลไทม์ และระบบควบคุมผ่าน เอ ไอ ซึ่งสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขี่เพื่อปรับแต่งกำลังเครื่องยนต์ ระบบเบรกและการตอบสนองของแฮนด์แบบอัตโนมัติ เสียงของเครื่องยนต์ก็ถูกออกแบบให้ไม่เหมือนใคร เป็นการผสมระหว่างเสียงอิเล็กทรอนิกส์และเสียงเครื่องยนต์สันดาปเพื่อให้เกิดอารมณ์ร่วมในการขับขี่ ทั้งยังสามารถปรับเสียงตามโหมดขับขี่ที่เลือก เช่น Eco Sport หรือ Track สเปคและประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ของรถต้นแบบในโปรเจกต์เคียวเมเป็นแบบ V-Twin เก้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์แรงม้ารวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน สามจุดสอง วินาทีความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถเลือกขับแบบไฟฟ้าล้วนในระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ระบบเกียร์เป็นแบบ Dual Clutch Transmission พร้อมโหมดเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติหรือแมนนวลผ่านคันโยก ตัวรถมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย และเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบ วางแผนจำหน่ายจริง แม้ว่าขณะนี้รถจะยังอยู่ในช่วงทดลอง แต่ Sekine ได้รับความสนใจจากผู้ผลิตรายใหญ่ในญี่ปุ่นและยุโรปหลายราย ซึ่งคาดว่าเวอร์ชั่นผลิตจริงอาจวางตลาดในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมุ่งเป้าไปที่ผู้ใช้ในระดับพรีเมียมที่ต้องการเทคโนโลยีผสานความคลาสสิกแบบญี่ปุ่น ความหมายที่มากกว่าแค่รถจักรยานยนต์ สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Koji Sekine แตกต่างจากโปรเจกต์อื่นๆ คือการนำหัวใจของวิศวกรรมญี่ปุ่น กลับมาอีกครั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือพละกำลัง แต่เป็นการใส่จิตวิญญาณลงในทุกส่วนของรถ ทุกโค้งทุกเสียงทุกแรงสั่นคือการสื่อสารระหว่างคนกับจักรยานยนต์ สำหรับไบเกอร์ที่หลงใหลในปรัชญาแห่งการขับขี่แบบดั้งเดิมแต่ยังคงอยากได้เทคโนโลยีล้ำสมัย Koji Sekine คือคำตอบที่ทุกคนรอคอย BikeInspire จะติดตามความเคลื่อนไหวของ Koji Sekine และโปรเจกต์เคียวเมอย่างใกล้ชิดหากคุณเป็นคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ล่าสุด